สวัสดีครับ na- tom วันนี้ก็จะพามาดูอีกหนึ่งคันรถสามล้อนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมมากสำหรับผู้หญิงที่ ขายของทั่วไปรถพุ่มพวงขายขนม ขายน้ำพวกนี้นะครับ จะนิยมใช้รุ่นนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
รถสามล้อ เครื่อง LIFAN 125cc รุ่น L2 ทรงสกู๊ตเตอร์ กว้าง 1 เมตร ยาว1.50 เมตร ราคา 55,000 บาทเท่านั้น โทร 0816581922 ไลน์ @czd4854L
คันนี้เป็น รถสามล้อ ลักษณะข้างหน้าทรงคล้ายๆผู้หญิงนะ ดูสวยงามน่าขับ เครื่อง 125 cc กระบะ มีความกว้าง ด้านนี้ถึงด้านนี้ 1 เมตร และ จากด้านนี้ ถึงด้านนี้ 1.50 เมตรกระบะ กว้าง 1 เมตร ยาว1.50 เมตร มาดูด้านหน้า ด้านหน้า ด้าน ไมล์ก็มีตัววัดความเร็ว เกจ์น้ำมัน และมี เลขบอกเกียร์ มาขวาสุดปิดไฟตรงกลางไฟหรี่ ต่อไปไฟหน้า นี่คือไฟสูงไฟต่ำ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แตร ตรงนี้เป็นปุ่มสตาร์ท สวิตช์กุญแจ โช้ค ข้างหน้ามีช่องใส่ของ ด้านหน้าก็มีไฟหน้า ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟหรี่อยู่ในไฟหน้า อันนี้ก็เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลัง เกียร์ 1 2 3 4 ใช้เท้ากด ด้านขวา เบรกก็จะมี 3 อันเหมือนกัน นี่เบรกมือ หรือเรียกว่าเบรกล้อหน้า เบรกเท้า เบรกมือ ดึงกันรถไหล คันสตาร์ท สตาร์ทได้ก็ทั้งมือและเท้า เปิดเบาะขึ้น ก็จะเจอถังน้ำมัน ถังน้ำมันก็บรรจุได้ 3 ลิตร เล็กกระทัดรัด กระบะก็สามารถเปิดได้ 3 ด้านนะครับ เพื่อความสะดวกในการยกของขึ้น หรือบรรทุกของชิ้นใหญ่ๆ กระบะก็สามารถยกได้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยี่ห้อ LIFAN 125 cc เป็นระบบแหนบ สำหรับคลิปนี้นะ tom ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ